เจอถล่มน็อตลั่น สิบสี่ ล้านเสียงที่คุณเลือกไม่ใช่ทุกคนที่อยากเปลี่ยนเพชรลั่นด่าเพื่อนทำไมกันค่ะ ในตอนนี้โดนอยู่เนี่ยคุณจะบอกแฟนคลับคุณยังไง เจอถล่มน็อตลั่น สิบสี่ เสียงที่คุณเลือกไม่ใช่ทุกคนที่อยากเปลี่ยนมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เพชรลั่นด่าเพื่อนทำไมค่ะ ในรายการแฉล่าสุดไอติมพริษฐ์วัชรสินธุ์และเพชรกรุพลเทียนสุวรรณ สสพรรคก้าวไกลได้มาร่วมรายการพูดถึงเรื่องราวการเมือง หลังก้าวไกลแถลงมติพรรคส่งไม้ต่อเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลและพูดถึงเรื่องมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง และท่าทีของพรรคก้าวไกล โดยในตอนหนึ่งมดดำคชาภาพิธีกรกล่าวว่า เขาบอกก้าวไกลสุดโต่งเป็นภัยความมั่นของคนในชาติไม่รู้มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง จะยุบพรรคเมื่อไหร่เพชรบอกว่าไม่ว่าจะยกเลิกเกณฑ์ทหารมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เราบอกสุดโต่งอังกฤษก็มี ญี่ปุ่นก็สุดโต่งไหม สวีเดนเดนมาร์กก็มี มีเจ้ามีกฎหมายคุ้มครองเจ้า มียกเลิกเกณฑ์ทหาร มีสมัคร บอกสุดโต่งและเจริญแบบนั้น เราไม่อยากสุดโต่งกันหรอซึ่งมดดำบอกว่ามันเร็วไปไหมสำหรับประเทศไทย เพชรบอกว่าเขามีแบบนั้นเป็นร้อยปีแล้ว คิดว่าเราเร็วหรือช้าไปตามโลกไม่ทันหรือ เราบอกว่าเราค่อยๆก้าวไปอีกสองร้อยปี เราค่อยทันเขาหรือเปล่า ซึ่งไอติมบอกว่าก่อนการเลือกตั้งเราก็ยืนยันวาระที่เราเสนอเป็นวาระปกติมาก ในบริบทสังคมโลกปัจจุบัน แต่พอผลการเลือกตั้งยืนยัน ผมตั้งคำถามกลับไปว่า หากพรรคการเมืองหนึ่งมีวาระออกมาชัดเจนแล้วและได้รับความไว้วางใจอันดับหนึ่ง สามารถเรียกว่าสุดโต่งได้อีกหรอ ซึ่งน็อตวรฤทธิ์พิธีกรก็พูดขึ้นว่า แต่จริงๆแล้ว สิบสี่ ล้านเสียงที่คุณมา มันไม่ใช่ทุกคนที่ต้องการที่จะเปลี่ยนแก้มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เขาอาจจะอยากซื้อนโยบายส่วนหนึ่งของคุณอย่างเรื่อง สามพัน บาท หรือเรื่องยกเลิกเกณฑ์ทหารอะไรเหล่านี้ ที่คุณเลือกเพราะอยากเห็นข้อนี้เปลี่ยนแปลง คุณจะบอกต้องเปลี่ยนแปลงตามทันโลกคนอื่น ประเทศไทยก็คือประเทศที่มีรากเหง้าของเรา ก่อนจะพูดถึงประเด็นแฟนคลับก้าวไกลถล่มสวด้วยความรักพรรค น็อตก็พูดขึ้นมาว่าอย่างวันนี้กูก็เชื่อว่ากูก็โดนเต็มเลยเนี่ย ตอนไลฟ์กูก็โดนด่าเชื่อไหม ใช่ไหมด่าหยาบคายมันหมดใช่ไหมค่ะ ซึ่งเพชรนั้นถึงลั่นว่าทำไมอย่ามาด่าเพื่อนผม ทำไมด่าพี่น็อตทำไม ซึ่งน็อตบอกว่าเดี๋ยวนะคุณผู้ชม ผมเป็นพิธีกรมีหน้าที่ถ่ายทอดนำเสนอและสอบถาม เพชรบอกว่าแต่ถ้าเขาไม่เป็นพิธีกรผมว่างนะครับ บอกว่ามันทำไม่ได้แล้วเป็นนักการเมืองไปแล้ว เพชรบอกว่าทำได้เลิกงานแล้วในตอนกลางคืน ในตอนนี้ก็โดนอยู่เนี่ยคุณจะบอกว่าแฟนคลับคุณยังไง ซึ่งเพชรบอกว่าอยากจะบอกว่าอย่าว่าเขาครับแค่นี้เขาก็มีบาปมากพอแล้ว